สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราสงบจิตสงบใจที่จะพร้อมใจกันเข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต อยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆในโลกนี้ การที่เจ้าจะทำเช่นนั้นได้ย่อมต้องอาศัยการใช้เวลาด้วยกันกับเราผู้ซึ่งได้ชนะโลกแล้ว ปัญหาและความเจ็บปวดเป็นเหมือนเส้นใยที่แทรกอยู่ในผ้า ซึ่งเปรียบเสมือนโลกที่เสื่อมสลายใบนี้มีเพียงชีวิตของเราที่ดำรงอยู่ในเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถเสริมกำลังและ ความเข้มแข็งให้เจ้าเผชิญกับปัญหาต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่มีวันหยุดด้วยใจกล้าได้ ในขณะที่เจ้านิ่งสงบ ภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา ก็ ไม่ได้เราก็ได้มอบสันติสุขของเรา ให้แก่ ความคิดของจิตใจ ที่กำลังถูกรบกวนด้วยปัญหาของเจ้า ทีละเล็กทีละน้อย เจ้าจะค่อยๆได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการของโลก และได้รับการยกชูขึ้นเหนือสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้น เจ้าจะมองชีวิตจากมุมมองของเรา ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เจ้าสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดสำคัญและสิ่งใดไม่สำคัญ ลูกเอ๋ยจงพักสงบอยู่ในเราเถิด จงรับเอาความชื่นชมยินดี ซึ่งไม่มีใครสามารถช่วงชิงไปจากเจ้าได้ ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่สิบหก ข้อสามสิบสาม เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีความสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความ ทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว ยอห์นบทที่สิบหก ข้อยี่สิบสอง ฉันใดก็ดี ขณะนี้ท่านทั้งหลาย มีความทุกข์ แต่เราจะมาหาท่านอีกและให้ท่านชื่นชมยินดีและไม่มีผู้ใดจะช่วงชิงความชื่นชมยินดีไปจากท่านได้อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ลูกจะเชื่อฟังพระองค์ที่ลูกจะเดินตามทางของพระองค์ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกรักลูกคอยปกป้องคุ้มครองลูกๆทุกคนไม่ให้ได้รับภัยพิบัติต่างๆให้เดินไปกับองค์พระองค์ทรงตรัสว่าให้เราค่อยๆที่จะเดินตามทางของพระองค์แล้ว ความสุขความสำเร็จจะตกมาถึงพวกเราทุกคนลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพระพรให้ลูกๆทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตที่เป็นลูกของพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคนลูกทุกคนจะไม่มีปัญหาต่างๆในชีวิตในครอบครัวปัญหาการงานการเงินอุปสรรคต่างๆและความเจ็บไข้ได้ป่วย จะไม่เกิดขึ้นกับลูกทุกคนทุกคนจะมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆอย่างที่จะได้รับพระพรจากพระองค์ลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์กราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ